อ๋อข้างบนมีจุดชมวิวด้วยใช่ปะ โอ้ยสนุกอะ ไม่ขึ้นไปเหรอ โอ้โห มาแล้ว โอ้จุดชมวิว ถึงแล้ว นี่จุดชมวิว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมมาขี่รถเล่นนะครับ ที่จุดชมวิวห้วยคอกหมูนะครับ ตอนนี้ผมขี่รถขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่ ไปนะครับ จุดชมวิวห้วยคอกหมู ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ก็จะย้อนแสงนะครับพอดีเราขึ้นมาตอนเช้านะครับ อันนี้จะเป็นวิวข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานลานกลางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ของ คนที่ขึ้นมาถึงนะครับ นี่นะครับสติกเกอร์เยอะแยะเลยนะครับ ไม่รู้ของใครเป็นของใครนะครับ เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมจะมาแปะไว้บ้างนะครับ เพื่อ คนอื่นมาจะได้เห็นสติกเกอร์ของเรานะครับเห็นไหมครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำของผมเดี๋ยวผมจะมาติด ช่องผมนะครับ นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ลานกลางเต็นท์กันครับ นี่จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ มันเป็นสนามหญ้า ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะมากางเต็นท์ก็มาได้นะครับ ช่วงปีใหม่ก็หน้าหนาวนะครับ พฤศจิธันวามกรากุมภาหน้าหนาวนะ คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ นี่จะเป็นสนามหญ้านะครับ อันนี้จะเป็นลานฮอนะครับ อันนี้เป็นลานฮอ นี่นะครับ อันนี้เป็นจะเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครสนใจมากางเต็นท์ก็มาได้นะครับ ต้องมาหน้าหนาวครับหน้าหนาวแนะนำหน้าหนาวครับหน้าหนาวนี่สวยนะครับ อากาศจะเย็น หน้านี้ไม่ไหวครับร้อน โอเคครับ
บทสวดมีนะ
อันนี้นะครับ ช่องทางห้วยคอกหมูนะครับ ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ กองร้อย ตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามเจ็ดช่องทางห้วยคอกหมูนะครับ โอเคครับ
ไม่เข้าหมา
โอเคครับเดี๋ยวเรามาถึงแล้วเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันเลยนะครับ ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวจะสวยนะครับอากาศจะเย็น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะจะกลับแล้วก็จะลงนะครับ จะลงไปแล้วเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ทางดีนะครับมีเซเว่น
ไม่เป็นไร
โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไม่เคยกิน อ๋อพอดูดิเลยค่ะ อืมคนเยอะอะ เต็มคาราเบลเลย ต้องขออภัยด้วย ว่าทำไมก้อนนี้มันเยอะจังเนี่ยเป็นแค่แล้วเป็นแค่แล้ว เดี๋ยวเราสับประตูกันแน่นไว้ มันเต็มคาราเบลแล้ว เป็นที่เป็นแถว ลูกเคยมาเพราะจะไม่ได้หรอกที่พ่อมาพ่อพ่อมาแล้วก็เออพ่อกินพ่อพ่อพ่อกินเลี้ยง แล้วพ่อบอกไม่เคยกิน อ๋อแล้วแล้วพ่อบอกแล้วพ่อแล้วพ่อบอกว่าพ่อไม่เคยกิน แล้วพ่อบอกว่าพ่อไม่เคยกิน กินข้าวที่นู่น เออพ่อพ่อพ่อกิน ลุงลุงแดง แล้วก็ เออ เออแล้วก็เข้าลุงคนลุงคนอ้วนให้ตังค์ลุงหนึ่งร้อยบาท ใช่แต่นั้นทุกคนมานี่เขาซื้อขนมมานะ แล้วก็เขาซื้อข้าวเขาซื้อขนมมาพวกหนูแหละ ไอ้ช่วงหน้าหนาวอ่ะ โอ้ยจะตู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  นั่นมัน ไม่ใช่เลย อาจจะเป็นไรค่ะ โดนทำไมโคตรแรงเลยอะ ไม่ไหนมากไม่เพราะคุณอะไรมั่วไม่เอา มั่วของคนอื่นเนี่ยแค่ตัวคนอื่นเออทำชอบเอาไว้แล้วคนอื่นมาเก็บ แต่จะมาเอาของคนอื่นไปมั่วซั่วเรื่อยๆเรื่อยๆ มือกับตัวเองดีแหละ บอกแต่คนอื่นมือกับตัวเองดีเลย โอ้ my god เขาไม่ทำอะไร นั่งไม่ได้นั่ง
นั่งว่ะ
นั่งไม่ถนัด
จะมายังไงวะ
ไม่ต้องนั่งนะไม่ถนัด จะไปตรงนี้
นี่จะไม่เหรอโอ้โห
บอกแล้วน้ำมันดิเออ เพราะคืออะไรอ่ะ ฮะ
เอาเปรียบเทียบ เอาเปรียบเทียบ มีความเป็นอย่างนี้ตอนท้ายนี่เป็นการโอ้
ฮะ
มีความ
แล้วพ่อเหยียบแล้วพ่อทำผิดทำไมอ่ะ
ว่ามันดีแล้วแต่นั่งรถไปนั่งอะไร
ยังไม่ค่อยอย่างนั้นกับพวกพี่เลยพวกเพื่อนพวกพวกพี่แข็ง พวกพี่เขาเขาขับรถแรง
ไม่เต็มหรอ
หกนาทีแล้ว
ไม่เต็มหรอ
ยัง
ตังค์ก็ต้องก็หาหน่อย น้ำก็น้ำปลา น้ำปลาได้ไปเท่าไหร่ก่อน คือว่าใส่ที่ลงคอนะ อะไรเนี่ย
ตัวใหญ่ก็เยอะอะค่ะมึง
ห้าตัว
ปลาตัวเล็กไม่จับปลาตัวเล็กไม่จับ
แม่เราไปแม่เราเน่า เนี่ย ไม่ได้ทำไม่ได้ใช้ที่ สวัสดีครับ ครับ
เขาเดี๋ยวก็ชิวอะเมื่อกี้ อืม เรียกไป
มีค่าอะไรครับ
โหตอนที่พวกเราเออเออสวัสดีนี่มันเต็มเร็วนะตอนนี้เต็มไม่เร็วไม่เต็ม เที่ยวไปอันหนาหน้าหรอ มันห้านาทีแล้ว พอพอแล้วนะ
โอเคครับคุณครับ
ถึงแล
ปิด้คลิปครับปิดคลิปเลยครับ
ว ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย